แอร์ทำงานหนักต้องใช้งานอย่างไรให้ประหยัดไฟ รู้หรือไม่ว่าหน้าร้อนนี้แอร์ทำงานหนัก ต้องใช้งานอย่างไรให้ประหยัดไฟ วันนี้มีวิธีการมาฝากกันค่ะ 1. เปิดแอร์ที่ 26 องศาเซลเซียส หรือสูงกว่า แต่หากต้องการความรู้สึกเย็นสบายเท่ากับ 24 องศาเซลเซียส ให้เปิดพัดลมพร้อมๆกับการเปิดแอร์ จะช่วยให้คุณประหยัดไฟได้อีกค่ะ 2. ล้างแอร์เป็นประจำอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง โดยล้างก่อนหน้าร้อน 1 ครั้ง 3. ไม่ใช้อุปกรณ์ทำความร้อนในห้องแอร์ เช่น ไม่ควรรีดผ้าในห้องแอร์ เพราะจะทำให้แอร์ทำงานหนักขึ้นค่ะ 4. ตั้งความเร็วพัดลมแอร์ที่ระดับสูงสุด เพื่อให้อากาศในห้องเย็นเร็วขึ้น เมื่อได้รับความเย็นในระดับที่ต้องการแล้ว ให้ลดความเร็วของพัดลมแอร์ลงในระดับปกติได้เลยค่ะ และหากเปิดพัดลมร่วมด้วยจะช่วยทำให้คุณรู้สึกเย็นสบายมากยิ่งขึ้น 5. ตั้งเวลาปิดแอร์ให้เร็วขึ้นวันละ 1 ชั่วโมง จะช่วยประหยัดไฟได้ค่ะ รู้วิธีอย่างนี้แล้วเรามาใช้แอร์ในหน้าร้อนแต่ยังคงประหยัดไฟกันนะคะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์